สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผมวันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่คลองห้าลำลูกกานะผมปทุมธานีนะ มาอัปเดตร้านน้องเลทุเรียนนมโตนะผมมาดูวิธีการปอก และแกะขายหน้าร้านของเก๊นะผมนี่ สวัสดีเก๊ด้วยนะครับวันนี้บ่าวนิพล
ค่ะ
มาอัปเดตนะครับผม เริ่มต้นฤดูกาลทุเรียนแล้วนะครับ ปีนี้นะครับ ใครสนใจที่อยู่ใกล้ๆนะผมคลองห้านะแวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่ตลาดมั่งมี
มั่งมีทรัพย์
ทรัพย์นะครับผมมาร์เก็ตนะครับผม
อ่า
ขายทุกวันแล้วช่วงนี้ทุเรียนก็เริ่มทยอยออกนะผม เก่งมากไหมคะ ปอกทุเรียน เห็นว่าปีนี้มีขายส่งด้วยใช่ไหมครับปีนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็จะทำส่งด้วย
อ๋อจะทำส่งด้วยนะครับผม
เดี๋ยวรอใกล้ถึงฤดูก่อน
นี่ แม่
ช่วงนี้มันยังทุเรียนมันยังออกไม่เยอะ
ครับ สวยๆวันนี้แกะเนื้อขายแบบนี้โลเท่าไหร่ครับวันนี้
แปดร้อยเก้าสิบค่ะ
โลละแปดสิบเก้าบาทใช่ไหมไอ้ขีดละแปดสิบเก้าบาทนะครับโลละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อ่า
สวยๆเลือกได้ทุกภู
ใช่ นะ
นี่ครับเนื้อสวยๆเลย
คิดไว้นะทุเรียนแช่ไว้
อ๋อ
สุกเร็วเกิน
ครับ
แก่จัด มันแก่พูด
ทุเรียนต้อง คัดเนื้อแก่ๆมาขายพ่อค้า พ่อค้าไปรับเองนะเจ๊ก็มาขายหน้าร้านโอ้เก่งจริงๆครับผม
ใช่ ไปรับเอง <laughs> แลนเอง
ครับแลนเองนะ
แมน
พ่อบ้านเป็นคนไปเอาแม่บ้านเป็นคนมาขายเนี่ยโอ้ เก่งเก่ง
ทุเรียนสวยอยู่
เดี๋ยวต่อไป
ของดีหาไม่ยาก
นี่ครับผม
อ่า
สวยๆ ต่อไปแถวลาดกระบังนี่ เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์ก็จะมารับกับเจนี่แหละ ไปปอกขาย
จ้า
เดี๋ยวแวะมาเอาเลยอยู่ใกล้ๆกันเอง
เรียนมา
ห่างกันประมาณสามสิบสองโลวันนี้ยังขี่มอไซค์มาเลยวันนี้
เออ ขี่มอไซค์เร็วกว่า
ขี่ เนาะแมนครับ
แมนจ้ะ
มอไซค์เขาเดี๋ยว
เข้าเดียว
มาเลยเปิดร้านแล้วนะ ตลาดมั่งมีทรัพย์ ร้านจะอยู่ติดกับร้านสะดวกซื้อเลยนะผมสังเกตป้ายเอ้ยสังเกตเต็นท์สีเขียวเขียวเหลืองนะผม
จ้า ป่ายบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
อืม
ป่ายยังบ่ทันได้เฮ็ดใหม่
ไปต้องอัพต้องอัปเดตใหม่นะครับ <coughs> ช่วงค่ำๆก็เอามาครับคน
แม่นจ้ะ
มามาหลายนะ
เราแม่นจักหน่อยพุ่นล่ะ
ครับ อืม
ตอนนี้คนมันก็ออกไปเฮ็ดงานเนาะ
เนาะครับใช่ใช่
มีออเดอร์มื้อแลงพุ่นล่ะ
เนาะ แต่ช่วงนี้ก็จะปอกรอลูกค้านั่นแหละครับ
ก็เลยบ่ฟ้าวหั้นนะยามมื้อเช้า
นะ
<laughs> ไปเรื่อยๆ
ครับ
ทุเรียนสุกธรรมชาติ
จุกทำไม
แก่เนาะมันแก่
ถ้า ทุเรียนแจ้จัด
แม่น
ล็อตนี้เป็นของจัน
ของไต่ก็บ่ค่อยมีคนเฮ็ดแล้วเดะล่ะ
นะ
ของไต่มันบ่มีแล้ว
อ๋อเบิดแล้ว
จ้ะหมดแล้ว
ต่อไปจันแล้วก็ระยอง
ระยอง งามเด้พู้น สวย สวยต้องใจเย็นๆเด้นี่นะ
นะ ครับผมโอ้เนื้อเนียนจิ๊บเลย
<laughs>
สวยขอบคุณครับ เนื้อสวยๆอันนี้ก็จะแกะไปเรื่อยๆนะเนี่ย
ใช่ไปเรื่อยๆ
ไม่รีบไหมครับไม่รีบ ถ้าสมมุติว่าขายทรงนี่ขายอยู่นี่เลยมั้งครับเดี๋ยวของมาลงนี่เลยมั้ง
เดี๋ยวมี อีกร้านหนึ่งจ้ะกำลังเบิ่งไว้อยู่
อ๋อมี อ๋อมีอีกร้านหนึ่ง
จ้ากำลังเฮ็ดให้เขาเจ้าเฮ็ดให้อยู่
ครับ เพราะว่ามันจะได้ลงทุเรียนไว้นะ
แม่นจ้ะ
อยู่ใกล้ๆกันนี่ป่ะครับ
แม่นอยู่ใกล้ๆกันนี่ค่ะไอ้ขี่รถไปนี่ว่า
อ๋อ
สามร้อยเมตรนี่ล่ะ
อ๋อ
ติดติดถนนเลย
ครับ ก่อนถึงสี่แยกนี่มันป่ะ
บ่ทันฮอดพุ่นปานใด
อ๋อท่านฮอด
บ่ทันได้ฮอดจิ้มจุ่มยักษ์ปานใด
ครับ
ซื้อหน้าหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อครับผมนี่ต่อไปนี่ เจ๊จะมีส่งแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าสนใจนะ มาติดต่อรับที่นี่ได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้มาเลย
จ้า
ตลาด มั่งมีซับมาร์เก็ตนะครับ คลองห้า
งามเลย
ว้าวขอบคุณครับสวยๆเลย
สวยๆค่ะ คัดให้ทุกภู
ครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลย request เอาเลย
ใช่
หยิบ ภูหนึ่งก็ขายสองภูก็ขาย
แม่นแล้ว
อืม จริง
อากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ
แมนครับ
บ่ร้อนเด้
นี่ดูวิธีการปอก ไม่ค่ะคืออันนี้มีดยี่ห้อเดียวกันมั้งเนี่ยครับด้ามสีน้ำตาลนะ
ใส่
มีดไหมคนเรายี่ห้อมั้อ๋อ
บ่เดะ ใส่ไปเรื่อยถนัดอันใดก็อันนั้นแม่น
อ๋อครับ
เปลี่ยนไปเรื่อยมันบ่คมก็เปลี่ยนไปใหม่
ครับ อืม
บ่มีผู้รับให้ ส่งอยากห่าง
หามหาม
จ้ะ
ถ้าถ้าปอกแล้วผู้หนึ่งเนี่ยมันจะสุกอีกบ่ต่อไปถ้าทิมไว้
มัน
สุกอยู่ได้เนาะ
ถามว่าสุกบ่มัน มันบอกบ่ถูกเดะแต่ว่า
เนาะ
มันแล้วแต่ทุเรียนหั้นนะ
ครับอ๋อ
แล้วแต่อากาศ
ครับ
จ้ะ แต่อันนี้มันก็ห่าง
แมนอยู่ อันนี้เห็นด้วยนะขึ้นขึ้นอยู่ที่กับอากาศพร้อม
ๆจ้ะแต่ว่ามื้อนี้อากาศแบบนี้ สุกช้าอยู่ <laughs> มันบ่ร้อนไง
นะครับ อืม
เปลือกมันหนาเดะ
อืมล็อตไอ้ช่วงล็อตแรกเนาะ
แม่นจ้ะฤดูแบบนี้ล่ะค่ะเปลือกหนาจ้ะ
ครับ เริ่มฤดู
ก็เลยบ่อยากขายยกหน่วยหั้นนะ
เริ่มตัด อ๋อ ถ้ายกลูกสองร้อยสิบบาทป่ะครับ
จ้า
สองร้อยสิบบาทนะยกลูก
แต่ว่ามันห่ามบ่ค่อยงาม
อืม นี่อันนี้เป็นหำหามนั่นน่ะ
ห่ามๆเดี๋ยวของใหม่ๆ
ครับผม หำหาม เหลือ
มันห่ามมันห่าม
มันจะออกมันๆนะมันแล้วแต่คนชอบเด้อ
แม่น
บางคนเขากินห้าม บางคนเขาก็ กินสุกความทานมันแล้วแต่จริง
ทำได้ บ่ค่อยเน้นทรงปานใดเด้อทุเรียน
ๆเนาะ
จ้ะเพราะว่าแกะเนื้อเนาะ
แมนครับเพื่อเนี่ย
แกะเนื้อแต่สิเอาทรงไปโชว์หยังเนาะ
ใช่
เอาแบบเนาะ บ่ได้ซุกต้องฮกมา
อืมมันทับมันไอ้ โลนแล้วมันหับบ่ทัน
บ่เข้าเนื้อปานใด
แค่เปลือกเฉยๆใช่ไหมครับมันอยู่แต่เปลือก
จ้ะ งามงาม
นี่
ทุเรียนร้อยซุกแม่เมื่อคืน <laughs> ก็เลยต้องแช่ตู้เย็นไว้โอ้ย
<laughs> อ๋อ
ต้องฟิตเนื้อมันไว้หั่นนะ
ครับ
เรามาแกะเอายามมื้อเช้า
แมนอยู่
ร้อยซุกยามมื้อแลง
อืม
จับซุกบ่ถูกเลย
มันแก่ครับ
งามเหลืองสวย
นี่ สวยๆครับ อืม
ต้องมานั่งซับน้ำซับหยัง
อืม
ขายได้คือกัน
เหมือนแมนครับ เพราะว่าเหมือนนั่นที่เขาเพิ่นส่งนอกเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
เพิ่นก็อัด
แม่นจั่งซั้น
ไอ้นี่ไป
อันไหนบ่ดีเราก็คัดออกขายอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่
มันขายได้หมดทุกอย่างแหละจ้ะอืมที่เราสิเฮ็ด
แมน
มันบ่เนื้อมันจ้ะ
แล้ว
มันก็มาขายมันเหลืองดีอยู่เดะเนาะเหลืองงามอยู่เดะ
ว้าว เนาะ เหลืองครับ
แซ่บโพดซิมเบิ่งบ่
เหลืองสุกพร้อมทาน
เนาะซิม
อะไรครับ
อืมซิมมันเออ
อืม
แซ่บเดะ
เนาะเหลืองเลยนะ
หวานหวานมันได้บ่
หวานครับ
หวานเนาะ
ได้ได้เลยครับ อร่อยครับทุกคน อืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บคือเรา
แม่นแซ่บคือเก่าทุเรียนบ่แซ่บมันสิบ่เหลืองเดะเนื้อมัน <laughs> เนาะเบิ่งง่ายๆเลยคันเนื้อเหลืองนี่บ่ต้องห่วงเลยความแซ่บซื้อทุเรียน
แมนครับ เนาะ เหลือง
ต้องเหลืองต้องต้องเหลืองแหละทุเรียนเวลาซื้อก็ช่างเช็กเนื้อเช็กหยังก็ต้องเนื้อต้องเหลือง
แมนครับ อืมเบิ่ง
งามอยู่เดะ
งามงามครับ
พอดีกินหั้นนะเนื้อ
ครับ
ไม่กรอบเท่าไหร่
นี่สุกพอดีทาน
แม่นสุกพอดีไม่ใช่สุกไปนะสุกพอดี
หวาน แมนครับ
แกงได้อีกเนาะ
อืม
เสียงนะเสียงทุเรียนคือโปโปดีแท้ว่ะไปทางเขาหรอบ่
บุบบุบ สุก
มันเอาบ่ทันแม่อ้าย
อืม
สุกแม่สิไปขายผู้ใดล่ะสี่ห้าทุ่มแก่ค่ะแก่เนี่ยไปแก่ไปขนมาอะสุกน้ำก้นเด้สุกมาน้ำรถพุ่นเด้ทุเรียนเดี๋ยวนี้
อืม สุกท้ายรถเลย
แม่น กินออกกินมาแต่แต่พุ่นเอาขึ้นรถพุ่นทุเรียน
อืม
เปลือกบางเปลือกบาง
หวานครับ
หวานปะ
หวาน
หน้าจันทร์บ่ต้องห่วงดอกทุเรียนดีอยู่แล้ว
อืม
ทุเรียนจันทร์
ครับ
ผู้ใดก็ท่ากินเนาะ ทุเรียนจันทร์
แม่ม
ท่ากินท่าขาย แต่ว่ามันสุกไป สุก
อ๋ออันนี้มันนิ่มไป
แม่น
ได้
นิ่มกับขายขายแบบนิ่มอะ
สำหรับ ครับ
แม่นจ้ะ
บางบางคนเขาเพิ่งจะกินเนื้อนิ่มครับ
แม่น เอาไปขายเป็นแพ็คเนื้อมันบ่ค่อยนั่นปานใด
มันแล้วแต่คน เนาะพูดล่ะโอ้บักงามเลยครับเนาะ
งามอยู่ได้อยู่
ครับ
จ้ะ เอามาคัดอีกเทื่อนึง
ใช่มาคัดอีกเนื้อเนื้อหนึ่ง บางคนลูกค้าก็กินแบบ
เอามาคัดเนื้อ
นิ่มๆนะครับผมแบบ หวานๆบางคนก็กินกรอบไปเลย
แม่น
ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ
แต่ส่วนมากสิบ่ค่อยแกะกรอบ
ฮะ
เพราะอย่างมันบ่สุก
อ๋อแมนแมนครับ
ถ้าจังเทื่อแกะแล้วอย่างมันบ่สุกน้ำต้น
ยะแมน
มันก็สิแข็งอยู่จั่งซั้น
แข็งอยู่นั่นแหละยังว่าครับ
แม่น
แม่ค้าก็จะแกะแบบเนื้อพอดีทานนี่นิ่มๆนิดนึงแต่กรอบนอกนุ่มในพอดีเลย
แต่เนี่ยคือเอาบ่ทันหั้นนะ
ครับ
เข่งนี่ทั้งเข่งเลยเอาบ่ทันมัน
อืม
ก็สร้างมันบ่เป็นหยัง
สุก สุกสุกมาตั้งน้ำรส
อืมมันสุกมาแล้วมัน
แกจัดจนตาตีก็ยังบักเขียบนี่นะ
แม่น
<laughs> ออเดอร์รัวๆเลยนะผมสามารถสั่ง ซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับผม
น้ำ เป็นบางผู้ล่ะสั่น
นะครับ
เอามาทานอีกเทื่อนึง
สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับ ทุเรียนสวยๆ ชอบภูไหน เลือกมาเลือกหน้าร้านได้เลยนะครับ แม่ค้าขายครึ่งโลก็ขายนะครับผมภูเดียวก็ขายนะครับ
แม่นจ้า
ขายเลยไปเรื่อยๆเลยนะครับ
อันนี้ต้องใส่แพ็คขาย ขายถูกๆออก
อ๋อ ครับ
แม่น
นี่ตลาดตลาดมั่งมีทรัพย์อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวหาหน่วย
ร้านอยู่ตรงนี้เอา
บ่ค่อยอยากแกะมันนี่เป็น
สวยๆฝั่งนี้ก็มีนะผมหน้าร้านเนี่ย ลูกค้าสน
เป็นลูกก็ขาย
สนใจเป็นลูกนะครับผมวันนี้โลละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับทุกคน กับร้านสวยๆสามารถโทรสั่งซื้อได้เลยนะผมเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับผม โทรสั่งซื้อออนไลน์ สั่งได้ครับผม ส่งตามระบบในไอ ในระบบขนส่งเลยนะครับผม แอปเขียวๆแอปเหลืองๆแอป ชมพูสั่งได้
ไล่แม่นอันนี้บ่ค่อยอยากเปิดปานใด
บอครับ
จ้ะเนื้อมันบ่ค่อยได้
อ๋อ
แม่นขายแต่หน้าร้านกับ
กับ
ลูกค้าประจำ
ร้านร้านในหมู่บ้านกับเพราะเรา
จ้า หน้าจันทร์พู้นล่ะสิเปิดทุเรียนมันหลายอะนะ
อ๋อ ครับช่วงนั้นเนาะทุเรียนมันหลาย
ช่วงนี้มันแบบมาเทื่อ
มันเริ่มต้น
จ้าแม่นมันทันได้อยากเปิด
แต่ก็อัปเดต ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ แม่ค้ายังขายทุกวันนะผมวันที่มีทุเรียนช่วงนี้กำลังออก
ช่วงนี้มีทุกวัน หยุดวันอาทิตย์ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์แม่ค้าหนีไปเที่ยวแล้วนะ
<laughs> แบบทุเรียน
<laughs> แม่ค้าหนีไปเอาทุเรียน
วันอาทิตย์จะไปสวน
อืม
ผุ่นชุดผุ่นเด้ซุกจะสีงามเด้สุด
อ๋อครับผม
ชุดที่โซ่อยู่
ครับ
ชุดนี้ก็พอเก็บได้นิดๆหน่อยๆดีแน่บ่ดีแน่
อ่า
แต่ว่าก็ขอให้มันดีไว้ก่อน
เนาะพูด
งามอยู่เด้
งามงามครับ
ได้อยู่
สวย
เนื้องามอยู่ เป็นบ่เปลือกมันหนาเด้อ่ะ
อืม
นี่แต่เปลือกเด้นี่
แมน ทุเรียนต้นฤดูเป็นแบบนี้ครับ
แม่นจ้ะเพราะว่าแต่อยู่ไส
เนาะ
เปลือกหนา เดี๋ยวหน้าจันกับข้างห้างกับเต็มทั่ว ขายกัน
<laughs> ตามรถมันก็แล้วแต่ลูกค้าที่เลือกจะเลือกซื้อแล้วครับ
แม่น
รถตามข้างทาง แต่ร้านประจำก็จะดีหน่อยแม่ค้าก็จะรับประกัน
แต่ว่าก็บ่ต้องห่วงดอกหน้าจันน่ะทุเรียนมันดีอยู่แล้ว
ร้านนี้ ครับผม
มักของถูกก็คือว่าล่ะเนาะ
<laughs> นี่เรียบร้อยครับผมใช่ครับผมเนาะภูเล็กๆยังสวยเลยเอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด
ของถูกก็ดีของถูกบ่ดี งามอยู่
subscribe นะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้เลยนะครับผม นี่อันนี้พร้อมแพ็ค ใส่กล่องนะครับให้ลูกค้ารอลูกค้ามาอุดหนุนนะครับเนี่ย แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ